สวัสดีค่ะ ภาพสั่นสะเทือนนะคะ พี่วินจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งไปส่งมะนาวค่ะ เป็นลูกค้าประจำแม่ นี้นั่งรถเบนซ์รุ่นใหม่นะคะ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะไม่เคยทราบ พี่วินมีรถเบนซ์ด้วย นี่ค่ะ คนขับกับคนส่งเยอะแยะ ภาพจะสั่นสะเทือนนะคะ
เป็นมะนาวด้วยดิมะนาวให้เห็นมะนาว
ไปส่งมะนาวค่ะ นี่ค่ะมะนาว นี่บรรยากาศแถวบ้านพี่วิน บ้านนอกบ้านนอกค่ะเพื่อนๆ
เขาเรียกว่าชนบทชนบทเรียกมันนอก
อากาศ โคตรดีเลยค่ะ สูดโอโซน ออกซิเจนเนี่ยน่าจะ 90.9 99.99 เพราะว่าของอะไรในโลกนี้มันไม่มี 100% ถึงแล้วค่ะ เป้าหมาย ไม่ไกลมากแป๊บเดียวค่ะ
ตัวนู้นไปตั้งก้นก็ได้
แต่ว่าไม่เห็นร้านเพราะว่า นี่พี่วินมาส่งมะนาวแล้วก็ มาทานส้มตำด้วยค่ะ ลูกค้าเป็นร้านขายส้มตำ คุณแม่บอกว่าอร่อยมาก แต่คุณแม่ก็ไม่เคยทาน คุณแม่ดูจากลูกค้า ดูจากลูกค้า ดูจากจำนวนมะนาวความถี่ก็เลยคุณแม่มั่นใจว่าร้านเขาอร่อย พี่วินก็เลย ตามมาด้วย สาวผิวแทนออกนอกบ้าน คอนเซปต์เดิมนะคะ เครื่องประดับ3ชิ้น สร้อยคอ1แหวน1แหวน1 คอนเซปต์พี่วิน แต่งหน้าทุกครั้งที่ออกจากบ้าน วันนี้เบาป่ะ เหมือนจะเบานิดนึง เพราะว่าต่างจังหวัด แต่ก็เบานิดเดียวค่ะ เพื่อนๆไม่ได้เบาเยอะ ตราบใดที่เราออกจากบ้านผู้หญิงเราต้องสวยค่ะเพื่อนๆ เราต้องสวย ผู้หญิงเราแก่เร็ว เพราะฉะนั้นความสวยเราอย่าปล่อยให้มันผ่านไปกับเวลา เราต้องสวยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน นี่พี่สาวเขาไปสั่งเมนูอยู่ พี่วินนั่งรออยู่ จริงๆพี่วินก็อยากไปถ่ายร้าน แต่ว่าพี่วินทำกล้องมาด้านหน้า แล้วก็จนจบคลิป พี่วินก็เลยไม่ได้ถ่ายร้าน เดี๋ยวพี่วินจะทำอีกคลิปหนึ่ง แล้วก็เพื่อนๆดูร้านที่คุณแม่มาส่ง พี่วินมา3วันดำปีแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลย เดี๋ยวกลับจากร้านก็จะไปเก็บมะนาวต่อ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นตลาดนัด